บ๊ายบาย
อ้าว
มึงไม่ออกไปแล้ว
หญิงมา
อะไร
หญิงมา
ไปปวดฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำไป
อะไรนะ
ไม่ใช่
อะไร
มัน มันองค์หญิงมา
อะไรก็ออกไปต้อนรับเขา
ออกไปคุยกัน
ไม่กล้ากูเขิน
พูดอะไรมันเป็นอะไร
เขาน่ารักมากเลย
มึงออกไปคุยกับเขาสักที
หลีกหน้า
มันล่ำเลย
อะไร
อะไรมาเริ่ม
เห็นใกล้ๆแล้วตัวใหญ่มันล่ำเลย
เขาเป็นผู้หญิงอวบ
เออ
ตัวใหญ่กว่ากูอีกอะ
เออไม่งั้นผัวก็จะกลัวเขาเหรอ
จบ อืมอุ้ย
เขาให้เกียรติไม่ได้กลัว
ว่าไงจ๊ะ
เปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นน่ะ
เอาเอาเอา
เอาหญิงถวายพระพรไม่ต้อง
จ้าอะไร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 
โอ้โหขาอ่อนขาอ่อน
โอ้ อะไร ไม่เข้าใจเฮ้ยนี่
องค์หญิงธุระมีอะไรทำมาพระเจ้าค่ะ
มีธุระอะไรมา
เออพระเจ้า
มา
นี่
มามีธุระอะไร
นั่นแหละค่ะ ที่หญิงมาเนี่ย
มีธุ มีธุระอะไร
เพราะว่าหญิงอะมีธุระจะมาคุยอะอะอ้าวอ้าว
อืม
มองอะไร
มององค์หญิงไม่มีรับสั่งไม่กล้ามองหน้าพระเจ้าค่ะ
หน้าหญิงอยู่นี่คุยกับหญิงมองหน้าหญิงได้จ้ะคือว่าที่หญิงมาในวันนี้เนี่ยจ้ะหญิงน่ะมีธุระสำคัญมากๆเลยอะหญิงน่ะมีความในใจที่อยากจะมาคุยด้วยนะจ๊ะคือว่า เออมองอะไรอ้าว
อืม
มองหน้าหญิงสิจ๊ะ
เอามองอยู่พระเจ้าค่ะมองอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไร
คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรคือมองไปเบอร์เบอร์เลยเพราะว่าง่วงนอนพระเจ้าค่ะไม่ได้อะไรมากมายองค์หญิงอย่าอย่าคิดมากอย่าเห็นก็มองฉันเป็นอย่างอื่น
อ๋อ อ๋อจ้ะหญิงก็ไม่คิดเป็นอย่างอื่นหรอก
โอ้โห
นี่ คือว่า
ว้ายทำไปยังว่าเมื่อกี้เนี่ย
ทำอะไร
องค์หญิงจะว่าไหม
มันคุยกับความคิดมันอยู่
เมื่อกี้คิดหรือทำเนี่ยแยกไปออก
ทำไมมันออกไปนานจังเนี่ย
คืออะไรจ๊ะ ฟังหญิงอยู่หรือเปล่า
ฟังอยู่
ฟังหญิงนะ
อือหือ
ที่หญิงมาในวันนี้เนี่ยนะ คือว่าหญิงเนี่ย
ว้าวเฮ้ยไปทางเข้าเมืองลับแหล
อะไร
มองหน้าหญิงสิ อย่ามองตรงอื่น
โอ้หญิงจะใส่มาให้มองที่ มันเล่นยากรู้ไหมเนี่ย
ก็มันได้แค่นี้อะพี่เต๋ามันปลิ้นไปหมดแล้ว
โอ้โหแล้วพอมอง แล้วพอมองก็หาว่าเราเป็นคนจังไร
แต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไร
โอ้ยแต่เราเราคิดมากไปฟอนนั้น
คิดไปถึงไหนเนี่ย
โอ้โห คิดไปจะหนงจะเหนื่อยนู่นแล้วหญิง
วิพาหญิงคิดไปด้วยเลย เข้าเรื่องดีกว่าจัง
ไม่ได้หรอกไอ้อันมันเพื่อนเรา
พูดไป พี่เต๋า
ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนเพื่อนๆกันเนาะมีอะไรก็แบ่งแบ่งๆกัน
จ้ะคุยกับหนูก่อนเข้าเรื่องเลยนะ
อาจารย์
ที่หญิงมาวันนี้เนี่ย
นึกคำคุยกับไอ้อันอยู่สิ
คุยอะไร
ผมก็เผื่อเคลียร์กับมัน
ลองก่อนแล้วค่อยเคลียร์เลย
เออลองกองไม่กินนะกินละมุด อะไร
ลองกันไม่ใช่ลองกอง
อ๋อ องค์หญิงมาธุระอะไรเนี่ย
ที่หญิงมาธุระในวันนี้เนี่ยคือว่าหญิงเนี่ยจะมาบอกความในใจ
อ่ะฮะ
หญิงแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งจ้ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
องค์หญิงชอบใคร
ชอบจริง
สิงอะไร
จริง
สิงอะไร
สิงแก้ว อยู่เปล่า
ไอ้อ้าวชั่ว องค์หญิงก็ชอบมึง
อ้าว
กูขอต่อยหน้ามึงที เออแค่เนี้ยแหละ กูสบายใจแล้ว องค์หญิง
จ๋า
เข้าไปหาสิงแก้วได้เลยพระเจ้าค่ะ
อยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ยสิงแก้วอยู่
อันนี้เล่นลิเก.